สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดสภานินจาญี่ปุ่นระดมทุนเปิดคอร์สออนไลน์ส่งต่อวิชานินจาสู่คนรุ่นใหม่สภานินจาญี่ปุ่นก่อตั้งในยุคสมัยใหม่มาเป็นเวลาห้าปีแล้วเพื่อดำเนินการเกี่ยวกับวิถีของนินจาและตอบสนองต่อความสนใจในศาสตร์นินจาของคนทั่วโลกรวมถึงเรื่องเผยแพร่ข้อมูลต่างๆผ่านช่อง YouTube นินโดในต้นปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ปัจจุบันมีผู้ติดตามบน YouTube มากกว่า หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน คนโดยส่วนใหญ่มาจากประเทศต่างๆนอกประเทศญี่ปุ่นเช่นสหรัฐอเมริกา ฟิลิปปินส์ อินเดีย และอินโดนีเซียหนึ่งในความพยายามอย่างต่อเนื่องของสภานินจาคือการเปิดโรงเรียนนินจาที่มีหลักสูตรการฝึกนินจาและเปิดแพลตฟอร์มออนไลน์สำหรับการเรียนรู้วิถีนินจาเพื่อให้ทุกคนบนโลกสามารถเรียนรู้วิธีนินจาได้รวมถึงจะมีการออกใบรับรองให้เช่นกันในขณะเดียวกันการเปิดหลักสูตรนินจาก็เป็นไปเพื่อสืบทอดความรู้และเทคนิคนินจาที่ถูกต้องเพื่อให้แน่ใจว่าวิธีนินจาจะถูกส่งต่อไปยังรุ่นต่อไปโดยหลักสูตรนี้อยู่ภายใต้การดูแลของนายจินอิจิคาวากามินินจาผู้เป็นที่รู้จักในนามของปรมาจารย์นินจาคนสุดท้ายที่ยังมีลมหายใจอยู่แม้ว่าก่อนหน้านี้นายคาวากามิไม่มีแผนที่จะถ่ายทอดความรู้เกี่ยวกับวิชานินจาหรือนินจุสุไปยังคนรุ่นต่อไปแต่ปัจจุบันการศึกษาและการวิจัยเกี่ยวกับนินจาที่เป็นทางการก็ถูกจัดการเรียนการสอนในระดับมหาวิทยาลัยแต่เมื่อไม่นานมานี้เขาก็ได้เปลี่ยนความคิดไปเพราะเขาได้เล็งเห็นว่าปรัชญาเบื้องหลังของวิชานินจาว่าสามารถสร้างประโยชน์ในโลกสมัยใหม่ได้รวมถึงการแพร่ระบาดยังเพิ่มความเร่งด่วนในการสืบทอดความรู้ทางออนไลน์เนื่องจากมีการบังคับให้โรงเรียนฝึกวิชานินจาถูกปิดตัวลงไปเป็นจำนวนมากจากความกังวลเหล่านี้ทำให้นายคาวากามิขอการสนับสนุนทางการเงินเพื่อช่วยเร่งการพัฒนาหลักสูตรนินจาเพื่อสืบทอดวิชาสู่คนรุ่นถัดไปสำหรับหลักสูตรของโรงเรียนฝึกนินจาออนไลน์ที่จะนำมาฝึกหัดนี้มีพื้นฐานมาจากงานเขียนทางประวัติศาสตร์โดยปรมาจารย์นินจาในยุคเอโดะซึ่งแบ่งออกเป็นสองหลักสูตรการศึกษาคู่ขนานหรือที่เรียกว่าวิชาโยนินหมายถึงปัญญาและยินนินหมายถึงทักษะการปฏิบัติโดยแต่ละหลักสูตรจะแบ่งออกเป็นระดับคิวและดันคล้ายกับการจัดอันดับกีฬาศิลปะการป้องกันตัวจำนวนมากสำหรับผู้เริ่มต้นเรียกรวมกันว่าระดับเกนนินโจนินและโจนินซึ่งในแต่ละระดับจะมีการแบ่งลำดับย่อยเพิ่มอีกและเมื่อจบระดับสุดท้ายในแต่ละหลักสูตรผู้เรียนจะมีโอกาสได้รับการพิจารณาให้เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านนินจาพร้อมรับใบรับรองคุณสมบัติจากสภานินจาญี่ปุ่นทั้งนี้หากการระดมทุนได้รับการสนับสนุนอย่างเต็มที่สภานินจาญี่ปุ่นตั้งเป้าว่าจะเริ่มเปิดรับสมัครผู้เรียนในหลักสูตรระดับเบื้องต้นภายในเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และจะเปิดหลักสูตรขั้นสูงในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิกขอบคุณครับ